สวัสดีครับ อยู่กับผมไมกี้ครับผมวันนี้ผมก็มาเป็นพิธีกรดำเนินรายการอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่บอกหรอกแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมี สาวท่านหนึ่งที่ผมอยากจะสัมภาษณ์มากๆ เป็นนักข่าวชื่อดังตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ คุณแจ็คกะรีนครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ โอ้ยไมกี้แต่ว่าต้องบอกแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับ
น้องไมกี้แบบหยุดก่อนนะ ถ้าหนูพูดเก่งขนาดนี้เดี๋ยวพี่ตกงานแน่นอน ว่าแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอมาเปิดใจน้องไมกี้หน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มฮอตสุดๆตอนนี้เลย คือเป็นแฟนละครอย่างที่บอกว่าติดตามมาตั้งแต่ EP แรกต้องใช้คำนี้นะคะ ก็คิดว่าจะบ้งแต่ไม่คิดจะบ้งขนาดนี้ค่ะหมายถึงตัวกระทาเองด้วย
<laughs>
feedback เป็นไงบ้างเอ่ย
ดีนะครับผมแบบผมรู้สึกว่า feedback ละคร
แต่เอาพูดตรงๆคนด่าเยอะเหมือนกันนี่คือดี
ใช่คนด่าเยอะแต่ว่าเอาจริงๆนะสำหรับผมและสำหรับทีมงานละครนะรู้สึกว่า feedback ตรงเนี้ยมันมีคุณค่ามากๆกับละครเรื่องนี้
หรอ
เพราะว่าละครเรื่องเนี้ยเขาทำมาเขาตั้งใจให้มันเกิดประเด็นการพูดคุยกันในสังคมอยู่แล้วครับ
อ่ะมันก็จะมีมีมเยอะมากตอนนี้ที่ฮิตมากแล้วพี่เล่นแล้วชะชะชะ
ครับ อ่ะถูก บทเรียวมากอันนี้คือคนชมนะผมเห็นคนชมเยอะมาก
หรอ ชะชะชะอุ้ยจังหวะนี้ชอบจังเลย
ใช่
นะ
แล้วพี่ชาเล่น <laughs> ดีมากเลยตีบทแตกมากครับพี่ชาเขาก็แบบชาชาเสร็จใช่ไหม
แล้วพี่ชาเขาพูดว่าอะไรนะจำได้ไหมคะ สมมุติเราเล่นพี่เป็นพกามาลินละกันอุ้ยจังหวะชาชาชาเหรอคะ
อ่า เออ
ชอบอยู่เลยค่ะชาชาชา
แล้วพี่ชาก็จะหันไปคุยกับคนที่เขาทำงานด้วย สักครู่นะคะอาจจะต้องรบกวนขอคุยกับอีนี้สักหน่อยนึง <laughs> แล้วก็หันไป
วันนี้เราก็จะมี challenge ซึ่ง คนคิดก็คือคิดได้นะคะ ก็คือจะให้น้อง ร้อยให้น้องร้อยเข็มกลับได้นะคะ ซึ่งถ้าพูดตรงๆนะ พี่ในวัยนี้แล้ว พี่มองไม่เห็นแล้วน้องไมกี้เอ้ยเนี่ยรูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วกรรไกรอันแค่นี้อะนะ30 วิอ่ะ กรรไกรใหญ่กว่านี้ไม่ได้เลยเหรอ
หาสรรหา
กรรไกรไม่คมขอร้องตัดยังไม่ออกเลย
ร้อย
สูตรการแบบใส่อันเนี้ยมันต้องชิม <laughs> ผมเรียกชิมผมเรียกชิมได้ก่อนเนี่ยกรรไกรก็ไม่คมจ้า แป๊บนะ พี่
อ้าวได้อันหนึ่งแล้ว
ว่าไป แหมพี่ไม่เอาเข็มง่ายๆให้ผมเลยนะ
โอ้
ถือว่าช้าถือว่าช้า
โอ้แต่ว่าถ้าสำหรับพี่แล้วตบมือให้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อดีตมีไว้ให้จำค่ะภาพแรกตึงหนูทำอะไรอยู่
โอ้โห
อะไรอ่ะ
อันนี้ผมเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ครับ
จริงเหรอ
ป.5
เก่งมากเลยจำเพื่อนได้ไหมคะ เพื่อน
จำได้อยู่ครับถึงเบอร์หน้าก็ยังจำได้อยู่
โตแล้วเนาะนี่ภาพที่สอง
ใช่ โอ้โห
เดี๋ยวนะ อันนี้ไมกี้จริงไหมอ่ะ
จริง
มันเป็นท่ายอดฮิตนะท่าอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะ
แล้วผูกโบด้วยนะมัดโบ
ทำไมลูกโบเอามาจากไหนก่อนอ่ะ
แล้วใส่แว่น ผมแกล้งเพื่อนมา cover เป็นเพื่อน
หรอ อ๋อรอ่เพื่อน
ใช เมื่อก่อนไม่ได้เป็นสาวนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นหนุ่มแล้วอุ๊ยเริ่มฉายแววหล่อ
<laughs> อันนี้ม.3
หล่อจังเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เคารพธงชาติอันนี้คือ
อะไรเอ่ย
ปัจฉิมม.3
ตอนนี้แบบว่าเอาจริงฮอตไหมในโรงเรียนอ่ะ
โมยัง
จริงเหรอแต่หล่อนะ
ตอนนี้ยังตอนนี้ใกล้แล้วเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังลดความอ้วนแล้วก็ม.4 อ่ะ มีประกวดดาวเดือนไม่มีช่วงฮอตหรอกครับไม่ม
เห็นที่โต๊ะอะไรมีไหมเอ่ย
ี บ้างครับ
ลิควิดเนาะสมัยก่อนเนาะลิควิดอะ
มีความผมเป็นพจน์อิดเลยแบบแปะพอแตะ
จริงเหรอชอบไมกี้มากอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นครับ
บ้าบอจากเด็กหนุ่มในวันนั้นมาวันนี้นะคะทำไมเขินอะมันเป็นภาพแบบไคลแม็กซ์เลยนะคะ
คือมันเป็นภาพแห่งความทรงจำเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ตั้งใจออกกำลังกาย เด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งจะต้องมาถอดเสื้อให้กับคนทั้งประเทศดู มันก็เขินไหมอ่ะ
แต่โทษนะคะแบบโทษเลยนะมันชมพูอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> อยู่นะ
ค่ะมันหลายๆอย่างประกอบกัน
ฝรั่งหรือเปล่า ผมมาจากเด็กแบบเด็กตุ้ยนุ้ยคนหนึ่งอ่ะแล้วก็พยายามมาจนถึงตรงนี้
ค่ะ แต่หล่อนะจบแล้ว
โอ้ยจบภาพนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ล่ะ
โอ้ไม่แล้วไม่แล้วครับอันนี้สมัยตอนที่แบบยังร่างกายยัง
มาเดี๋ยวรอดู
fit and firm อยู่ครับ